สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่งหนึ่งกระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนนะคะ กับเจาะประเด็นดังวิเคราะห์ในมุมมองที่แตกต่างกับทางใครทางมันส์ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันตวงสวิกามายาชาแนลค่ะ
และเล็กซี่ขยี้ดารามายาชาแนลพร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วว่าทางใครทางมันเราสองคนจะไม่อยู่ทางเดียวกันเด็ดขาด
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เธอไปทางไหนฉันจะไปอีกทางหนึ่งเธอยืนตรงไหนเล็กซี่จะไปยืนอีกทางหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะอยู่ทีมไหนระหว่างทีมคนดี
อืม ค่ะ อืม อื
กับทีม
ม
คนเลว
เดี๋ยวนะเปิดมาขนาดนี้นี่ยังไงไม่ทีมคนดีและคนทีมดีกว่า
<laughs>
คนดีที่สุด
มันไม่มีคำว่าดีกว่า
ไม่ฉันดีที่สุด
มันไม่มีคำว่าดีกว่ามันไม่มีคำว่าดีที่สุด
คือเปิดมานี่ไม่ให้มีตัวเลือกใดๆเลยนะ <laughs> คือแบบ
ใช่เอาง่ายๆคุณผู้ชมสูงคนตัวสูงกับคนตัวเตี้ย
เออ ค่ะ
ไม่มีคนตัวสูงกว่า
ค่ะ
ไม่มีคนตัวเตี้ยกว่า
งั้น
มีสูงกับเตี้ย
งั้นเป็นงี้ไหมคนตัวสูงแล้วคนตัวต่ำ ได้ป่ะ
ไม่ได้
ต่ำ
ไม่ได้
<laughs> อะไรเหรอ
ไม่ได้
สูงแล้วอยู่สูงแล้วอยู่ต่ำอย่างเงี้ยได้
นั่นคือการทำตัวการประพฤติตัว
เอาเหรอ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค
คนละแบบนี่เปิดศึกแล้วคุณผู้ชมขา
อ่ะ ไม่ดูแค่สีเสื้อเนี่ยนะวันนี้เขาแบบโหร้อนแรงมากนะคะฝั่งโน้นฝั่งนี้เห็นไหมเราดูแบบ soft soft เบาเบาพาสเท
เห็น คือ soft คือไม่มีอะไรไง
ล นี่ไง
คือแต่งตัวเป็นแบบพาสเทลแบบนี้คุณผู้ชม
เนี่ย เดี๋ยวนะแค่นี้ก็ทะเลาะกันก่อนแล้วอะ
แต่งตัวเป็นพาสเทลคือไม่มีอะไรชีวิตเรียบๆชีวิตไม่มีอะไรที่ดูหวือหวาอะไรเลย
พาสเทล แบบนี้ไงเป็นแบบหวาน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  อืมแบบหวานหวาน
เมือง หรอไม่ได้
ไม่ได้หรอ โอ๊ย
คนคนหวานหวานนะตายมาหลายคนแล้วนะคุณ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะตอนนี้เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะแบบ
มันต้องมี
เออ
มันต้องมีติดเขาเรียกว่าติดอาวุธประจำกายบ้าง
อืมต้องแบบร้อนแรงอย่างเงี้ยเหรอ
คนเรียบร้อยเนี่ยส่วนใหญ่นะก็มักจะแบบว่าถูกเก็บใส่หีบไว้
อืม ยังไงคะ อื
แต่ถ้าคนที่เขามีฤทธิ์คนที่เขามีความเกลี้ยกล่อมในตัวเองเนี่ยบางทีมันน่าค้นหานะคุณผู้ชม
ม ค่ะ
แต่การที่เราเกลี้ยกล่อมหรือการที่เรารู้สึกว่าธรรมะทแมงมั่นใจในตัวเองเนี่ย
จ้า ค่ะ อืม
สิ่งที่สำคัญและทุกคนต้องทำเหมือนกันนั่นก็คือการดูแลสุขภาพจะทำให้เราห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรในเมื่อไอ้ตัวเลขเนี่ยมันทะยานหลักหมื่นในทุกวันเลย
ใช่ ค่ะอืม มันแบบไม่ไม่ได้ลงมากไปมากกว่านี้แล้วตอนแรกอุตส่าห์ดีใจนะเอ้ยดูลงดูลงแต่ก็แบบสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังไงก็ดูแลอาจจะเป็นสายแบบว่าเปรี้ยวเผ็ดร้อนแบบนี้เดี๋ยวจะแบบพาสเทลพาสเทลหวานๆอย่างนี้นะยังไงก็ต้องดูแลตัวเองค่ะวันนี้นะคะเรามีสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะสมุนไพรไทยๆนี่แหละค่ะที่ตอนนี้นะคะมาในรูปแบบของแคปซูลเลยหนึ่งกระปุกนะคะหกสิบเม็ดค่ะจากราคาปกติค่ะเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะเหลือเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มไปเลยค่ะสั่งสองกระปุกนะคะแถมฟรีอีกสองกระปุกและรับไปอีกสิบแคปซูลนะคะจากราคาปกติ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรีบโทรมาเลยกับสองหมายเลขนี้ค่ะศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สองและ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 บริการค่าจัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ
อ่ารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรเลยนะคุณผู้ชมค่ะอย่านิ่งนอนใจเพราะโปรโมชั่นนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโปรโมชั่นนี้เราจะพูดย้ำกันอยู่เสมอว่าโอกาสเปลี่ยนโปรโมชั่นมีสูงมากๆและราคาหรือว่าของสมนาคุณต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่านี้นะคุณผู้ชม
ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะนะ ถูกต้องค่ะอือหือ
รีบโทรรีบจับจองเป็นเจ้าของในทันที
นะ ค่ะยังไงก็ดูแลตัวเองกันก่อนเนาะอ่ะ
มา พร้อมยังคะ
โอ้โหเปิดศึกมาขนาดนี้ต้องพร้อมแล้วล่ะค่ะ
น่า ถูกค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแต่ละข่าวเนี่ยคัดสรรมาแล้วนะคุณสาวิกามีข่าวอะไรมาอัปเดตบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ จ้า คือวันนี้นะต้องบอกว่าคือจากที่อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเราบางคนเนี่ยเขาพูดกันเสมอนะว่าบางทีเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละเป็นเบ้าหลอมที่สำคัญของลูกเลยเหมือนข่าวนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามันนะยังไงรักลูกรักแบบรักลูกจริงเหรอหรือว่าเป็น
อืม อ่า อืม รักลูกให้ถูกทางเหรอ
เป็นพ่อแม่รังแกฉันหรือยังไงนะคะสำหรับข่าวนี้ค่ะนี่มาอีกแล้วนะคะโลกของโซเชียลค่ะคุณแม่ค่ะนี่เขาก็ภูมิใจของคุณแม่ได้แบบว่ารักลูกดูแลลูกนะคะเขาโพสต์อวดค่ะว่าเห็นลูกเนี่ยนะคะจองต่อใบขับขี่นาน
อ่า ค่ะ อืม
สองถึงสาม เดือนค่ะแต่เป็นด้วยความคุณแม่ค่ะโทรไปกริ้งเดียวสิบนาทีรู้เรื่องเลยนะคะอันนี้ค่ะตอนนี้นะคะที่โซเชียลนะคะนักสืบโซเชียลชาวโซเชียลของเราเนี่ยค่ะกำลังวิจารณ์สนั่นเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
กับเพจของ Facebook นะคะ Red Skull Motorpunk นะคะได้เผยพฤติกรรมของหญิงรายหนึ่งค่ะที่นี่โอ้โหกล้าต้องบอกว่ากล้ามากนะที่โพสต์เรื่องราวที่ลูกชายมาระบายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าแบบโอ๊ยคุณแม่เนี่ยจองต่ออายุใบขับขี่แบบออนไลน์นะคะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าหลายที่ในจังหวัดระยองค่ะเต็มหมดต้องรอคิวนาน
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนเลยซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าเห็นความพยายามของลูกแล้วนะสงสารจังเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝึกให้ลูกทำอะไรเองดิ้นรนเองดีกว่าโตแล้วแม่ไม่ยุ่งละกัน
ค่ะ อืม อืม อ่า
แต่ว่าสุดท้ายค่ะความมนุษย์แม่นะก็ใจอ่อนเพราะรักลูกค่ะจัดการเสร็จสรรพเลยก็ไม่รู้ทำอะไรนะแต่รู้แค่ว่ายกหูโทรศัพท์เสร็จเช้านี้ลูกก็ได้ทำใบขับขี่เสร็จภายในสิบนาที หลังจากนั้นนะคะ พอได้ใบขับขี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกมีแบบว่าอุ๊ยแบบไม่ชอบเสื้อสีดำเลย เพราะแบบไม่หล่อนะ บัตรเก่าหล่ออีกอ่ะคุณแม่ยังไม่สลดจ้ะคุณแม่ก็ยังแบบว่าโพสต์ติดตลกอีกนะคะว่าแม่ผิดอีกที่บัตรลูกเนี่ยไม่หล่อไปอีกห้าปี
อืม
หลังจากนั้นนะคะก็มีชาวโซเชียลนะคะ ก็เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะ ว่าอ้าวทำไมล่ะ ใช้เส้นสายอะไรอย่างไรมาลัดคิวได้ยังไง ในขณะที่คนอื่นนะคะ รอคิวกันนานหลายเดือนเลย และไม่พอนะคะยังเอามาอวดบน Facebook อีกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีงามและเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเลยนะคะ
อืม
และยังมีอีกข้อหนึ่งที่ชาวโซเชียลของเราเนี่ยนะคะ ตั้งข้อสงสัยค่ะ ว่าทำไมนะคะ ลูกชายหนุ่มคนนี้เนี่ยถึงบ่นเรื่องของเลือกสีเสื้อที่ไม่ชอบนะคะ คืองานนี้เนี่ยนอกจากที่คุณแม่จะโดนประเด็นแรกนะคะ ที่เรื่องของการลัดคิวต่อใบขับขี่แล้ว ยังเป็นการออกบัตรใบขับขี่เนี่ยค่ะ โดยที่เจ้าตัวไม่ต้องไปขนส่งด้วยอีกหรอ
โอ
มีสองประเด็นเลยนะ
้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็ต้องเป็นไปตามแบบว่า คือใครจองก่อนก็ได้ก่อนเนอะคือจะให้รอ
อืม
สองถึงสาม เดือนมันก็ต้องรอค่ะ มันก็ต้องทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎสิ
เห็นไหมอันนี้เล็กซี่ขอขัดแย้งเลยคุณผู้ชมขาว่าการที่คุณโชว์เหนือโชว์เก๋าแบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นภัยอย่างแน่นอนนะเพราะว่าการที่คุณบอกว่าคุณเนี่ยทำใบขับขี่ให้ลูกในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาท
อืม ค่ะ อื
ี
ม
แหม โพสต์ไปก็ไม่กี่นาทีเช่นกัน
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาเป็นยังไงล่ะรถทัวร์ก็ไปจอดหน้าบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสิ่งที่สำคัญถ้าคุณจะเหนืออภิสิทธิ์แบบนี้เนี่ยคุณไม่ต้องมาโพสต์โชว์เก่าขนาดนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันทำร้ายจิตใจของคนที่ตื่นตีสาม
โอ้โห มาเลย ค่ะนั่นอืม เนาะ
เพื่อไปรอต่อคิวสอบใบขับขี่ ตื่นตีสี่เพื่อไปยืนรอ
อืม
ในการที่จะทำงานหรือว่าในการที่จะไปใช้บริการงานราชการตางๆสิ่งที่สำคัญมากๆทางฝั่งเล็กซี่ว่ามันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งฝั่งคุณสาวิกาอาจจะมองว่าเหมาะสมก็ได้นะคะ
อื่ม อ่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือการกระทำแบบนี้เนี่ยคือถ้ามันเขาเรียกว่ามันก็
อืม ค่ะ
เขาคือต้องแบบว่าให้ดูดูตามความเหมาะสมดีกว่านะ จริงๆแล้วเนี่ยการลัดคิวหรืออะไรแบบนี้มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วล่ะ แล้วยิ่งยิ่งคุณแม่
อ้าวคุณมาอยู่ทางเดียวกับดิฉันเหรอ
คุณคะฟังก่อน มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่คุณแม่คะเอาจริงๆเนี่ยคือไม่ได้สนับสนุนนะ
ค่ะ
ว่าให้แบบเฮ้ยทำแล้วแบบไม่ต้องโพสต์นะ แต่แบบมันจริงๆแล้วก็คือแบบอ่ะคุณแม่ไม่รู้แหละ
ค่ะ
คุณแม่อาจจะแบบมีเส้นสายหรือยังไงของคุณแม่
อืม
คุณแม่อาจจะแบบภูมิใจของคุณแม่นะแต่การโพสต์แบบนี้คือมันมันไม่ควรอยู่แล้วอะไม่ต้องโพสต์ก็ได้นะคะ
อืม
คือถ้าคุณแม่อยากทำนะ อะลูกอะความเป็นมนุษย์แม่ทำแต่แบบไม่ต้องโพสต์
อืม อืม
ไม่ต้องโพสต์อยู่นิ่งๆ มันก็จะไม่มีรถทัวร์ไปอยู่ที่หน้าบ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่ค่ะ
นี่คือการสนับสนุนให้คนเหนืออภิสิทธิ์นะคุณสาวิกา
เออ มันมันก็ไม่ใช่เป็นเหนืออภิสิทธิ์คือเอาจริงๆเราเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วระบบเขาเนี่ยอาจจะมี
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะคือเราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้โทษเจ้าหน้าที่ซะทีเดียวนะคะอ่ะมันช้าเพราะอะไรอย่างไรคุณแม่
ค่ะ อ่ะคุณไม่โทษเจ้าหน้าที่แล้วคุณโทษใครก่อน
มันอาจจะเป็นที่ระบบไงหมายถึงว่าระบบแบบว่าอาจจะต้องรอคือเจ้าหน้าที่ก็ทำของเขาแหละแต่อาจจะแบบว่าโอ๊ยรอก่อนคนเยอะอะไรแบบนี้แต่แบบมันไม่ทันใจคุณแม่ไง
ระบบอะไรคะระบบการ อ่ะ น่ะ
คุณแม่ก็แบบว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวลูกคือ
อ๋อ ก็เลยได้เร็วภายในห้านาทีอย่างเงี้ยเหรอ
คือ เขาแบบเขาอาจจะแบบว่าลูกฉันเนี่ยต้องขับรถถ้าขับรถไปไม่มีใบขับขี่อ่ะเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ รักล
เออูรักล
ก รักูลูกดูแลลูกช่วยเหลือลูกทุกอย่างตอ่นลูกมีเมียไม่เห็นลูกเอาแม่เข้าเรือนหอด้วยเลย
ก รักลูกใช อืม ค่ะ เอ้ยไม่แน่นะกรณีนี้อาจแม่อาจจะไปด้วยก็ได้นะเออ <laughs> แล้วก็เออก็ไม่รู้เออในกรณีนี้ก็ไม่แน่นะคุณถูกไหมอาจจะเอาเป็นค่ะ
เอาไปด้วยเอาใบขับขี่เอาแม่ไปจดทะเบียนสมรสด้วยหรืออย่างไร เอ อ ถึงบอก ถึงบอกว่าการสนับสนุนแบบนี้มันไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องเพราะว่าประเทศไทยบอกอยู่แล้วเป็นประเทศการปกครองแบบ
อืม อืม ค่ะ
ประชาธิปไตย
อืมเนาะ
ไม่มีการแบ่งชนชั้นและวรรณะ
ค่ะ อืม
การเหยียดสังคมต่างๆหรือว่าความต่างทางสังคมมันไม่ควรเกิดขึ้นโดยเฉพาะมนุษย์อีลิตต่างๆคนที่เหนืออภิสิทธิ์ต่างๆไม่ควรอยู่ในโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำทุกคนเท่าเทียมกัน
อืม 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 ค่ะ
ทุกคนในเมื่อปฏิบัติตามกฎอยู่แล้วว่าการสอบใบขับขี่ต้องปฏิบัติตามกฎข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า
อืม
และการรอสะกดคำว่ารอเป็นไหมคุณผู้ชมการที่ไปสอบใบขับขี่มันก็ไม่ได้นานอย่างที่คิดก็แค่ใช้เวลาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวัน
อืมอ่ะ
ใช้เวลาหนึ่งวันจริงนะ
นะค่ะ อ่ะแต่ก็มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยแหละนะสำหรับการทำใบขับขี่มันก็ต้องมีกระบวนการอะไรของเขานิดนึงใช่ไหม
อ่า คุณเคยไหม คุณเคยอะทำอภิสิทธิ์ใช้อภิสิทธิ์แบบนี้บ้างไหม
จะสะ เดี๋ยวก่อนคือ จะจะสารภาพนะใบขับขี่ตัวเองเนี่ยมันเป็นตลอดชีพ
ค่ะ อ๋อตลอดชีพ
ไม่ไม่กล้าบอกตลอดชีพเพราะเขาจะรู้เลยว่ามันนานมากๆใช่เขาจะรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่ก็เลยก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้มีมีกระบวนการที่มาทำต่อใบขับขี่แบบนี้
ก็ อายุ <laughs> จริง ใจหายแวบเลยพอพูดตลอดชีพปุ๊บ
ตลอดชีพ
ลืมดูใบขับขี่ของตัวเองว่าหมดอายุเมื่อไหร่
เขินเลยเนี่ย เนี่ยเขินเลยนะพอตลอดชีพเนี่ย
นี่คือต่อใบขับขี่ใช่ไหมคุณผู้ชมตอนนี้สามปีแล้วก็จะเป็นรอบห้าปีแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะอืม
แล้วก็จะเป็นต่อห้าปีตลอด
อืม อืมหืม
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเหนื่อยมากกับการที่ต้องไม่นั่งอบรม
ค่ะ อืม
ขอถามทางฝ่ายขนส่งนิดนึงนะว่าไปอบรมเพื่อ
ค่ะ อ่ะคุณ
ใช้ระยะเวลาเกือบครึ่งวันในการนั่งอบรม
มา
อบรมทำไม ในเมื่อปฏิบัติจริงเนี่ยทุกคนก็ขับรถเร็วเหมือนกัน
ไม่ได้สิอัน
อ่ะทุกคนขับรถเร็วจริงไหมคุณผู้ชม
ไม่ได้อันนี้อันนี้ขอเห็นต่างเลยนะว่าทำไมต้องอบรมอะอย่างน้อยเนี่ยอาจจะไปทวนความรู้ทวนความจำนิดนึงไอ้ที่เราชินชินกันมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลี้ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขับเร็วอะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นความเคยชินเนี่ยค่ะอาจจะพอครบห้าปีแบบนี้นะก็ไปอบรมกันนิดนึงเอ้ยไปทวนความจำกันหน่อยว่าไอ้ที่เราขับมาทุกวันทุกวันเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันก็ต้องอบรมพี่เล็กซี่
อืม อืม นะ อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะใครจะโพสต์อวดอะไรแบบนี้เนี่ยก็ไป
เออ นะ อืม
ไปชื่นชม
คิดเยอะๆเนาะ
ไปจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเขาได้นิดๆหน่อยๆอย่าไปด่าเขาแรงนะเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวเงินในบัญชีเราจะสะดุ้ง
เออคิดเยอะๆนะ อ๋อเหรอ อ๋อคือ ด่า ด่าได้แต่อย่าแรงแต่รถแต่รถทัวร์รอต่อเต็มเลยนะอ่ะว่ากัน
ด่าได้แต่อย่าแรง ถูกแต่เรื่องนี้ด่าได้แล้วก็แรงได้คุณผู้ชมอยู่ดีๆต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสมุดบัญชีของดิฉันเนี่ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะโอ๊ยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมี
ก็คือ
reference ด้วย
เป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก
เอามาด้วยเออ
คือดูว่าเงินเนี่ยมันออกไปออกไปเนี่ยเจ็ดบาทสามสิบ
ค่ะ อืม
เจ็ดบาทสามสิบคุณดูเจ็ดบาทสามสิบ
อืม อืม
เจ็ดบาทสามสิบ เจ็ดบาทสามสิบ
ค่ะ
เจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ดบาทอย่างนี้คืออะไร
เอออ่าเอออันอันนี้จริงค่ะ อันนี้เดี๋ยวกันนะเจ็ดบาทอันนี้อาจจะเป็นนี้ป่ะค่าธรรมเนียมอะไรไหม
หลายๆคนสงสัย นี่ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเจ็ดบาทหกสิบเอ็ด
ค่าค่ารักษาสภาพอะไรอย่างนี้ไหม
เจ็ดบาทเจ็ดบาท
อืม เออต้องกลับไปดูนะคะ
อ่ะ มาอันนี้นะก็มีการถอนออกไปถูกถอนออกไปถูกถอนออกไปแต่ละบัญชีคุณผู้ชมก็คือสะดุ้งและตกใจมากอยู่ดีๆเอาเงินลอยออกจากบัญชีไป
ค่ะ อืม อืม เอาค่ะ
เงินไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ
และเกิดอะไรขึ้น
อืม
ตอนแรกคุณผู้ชมคะมีคนเนี่ยโพสต์ในสื่อโซเชียลว่าเงินเนี่ยหลุดลอยออกไปจากบัญชีเป็นเงินจำนวนไม่กี่บาทเองหลักบางคนหลักหน่วยบางคนหลักสิบแต่จำนวนครั้งไม่ได้ครั้งเดียวนะคุณผู้ชม
อืมเออ ค่ะ อืมค่ะ อืม
สี่ร้อยครั้ง
อุ้ยเดี๋ยวนะถ้า
สี่ร้อย ครั้งในการที่เงินออกไป
คิดง่ายๆถ้าเป็นถ้าแค่สิบบาทสี่ร้อยครั้งคูณไปสิคะโอ้ก็เยอะนะ
ใช่ ใช่
อ่าเยอะนะ
และหลังจากนั้นจำนวนผู้เสียหายคุณผู้ชม
ค่ะ
เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จากหลักร้อยกลายเป็นหลักพัน
ค่ะ อืม
ตอนนี้ผู้เสียหายเป็นหมื่นคนคุณผู้ชมกับการที่อยู่ดีๆเนี่ยถูกดูดเงินไปเป็นจำนวนมหาศาล
อืม โอ้โห ค่ะ
ถูกดูดเงินจำนวนเพียงแค่หลักสิบ
อืม
แต่จำนวนสี่ร้อยครั้ง
สี่ร้อยครั้งนี้คูณไปนะ
ใช่
มันเยอะนะ
หลายๆคนบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพียงเพราะเขามีบัตรเครดิตหรือเพียงเพราะเขามีบัตรเดบิตเท่านั้นหรืออย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงบางคนนะคุณผู้ชมเคยผูกบัญชีหรือบัตรต่างๆไว้กับในการซื้อของออนไลน์
อืม อืมแอปพลิเคชันต่างๆนะ
อ่าในแอปพลิเคชันต่างๆบางคนบอกว่าไอไม่เคยซื้อของออนไลน์เลย
ค่ะ อืม
แต่อยู่ดีๆเนี่ยมันหักเงินเราไปแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะ
อืม อ้าว อืม ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็เขาจะมีกลุ่มออกมากลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
เป็นกลุ่มสำหรับผู้เสียหายโดยเฉพาะเลย
อืมอืม
กับคนที่โดนเงินเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะนะเงินก็ออกจากบัญชีไปโดยไม่รู้สาเหตุเขาก็รวมตัวกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็โทรหาทางธนาคารต้นสังกัด
ค่ะ
ทางธนาคารต้นสังกัดบอกว่ารอก่อนนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะตรวจสอบ
อืม
รอไปก่อน
ค่ะ
รอตรวจสอบ
อ่ะ รอได้แต่ช่วยกำหนดระยะเวลาให้หน่อยนะ
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
และสิ่งที่สำคัญมากๆคุณผู้ชมคือหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อือหือ
น่าจะน่าจะมาจากข้อมูลของธนาคารที่หลุดและเล็ดลอดออกไป
อื มค่ะ
ให้กับมิจฉาชีพทำให้ไอ้มิจฉาชีพเหล่านั้นเนี่ยนะมันเอาข้อมูลของเราไปไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหน้าบัตรสิบหกหลัก
อือหือ ค่ะ
ข้อมูลสามตัวหลังบัตรเครดิตหลังบัตรเดบิตต่างๆเอาไปทำธุรกรรมทางการเงิน
อืมอือหือ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกแบบนี้เลยทางธนาคารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ข้อมูลที่เล็ดลอดจากธนาคารอย่างแน่นอนเพราะถ้าข้อมูลเล็ดลอดจากธนาคารจริง
อืม ค่ะ อืม
มิจฉาชีพมันไม่เอา
อื
ครั้งละหลักสิบแบบนี้
ม อืม
มันจะเอามหาศาลกว่านี้อันนี้คือเป็นการสันนิษฐานและเป็นการชี้แจงมา
อ่ะเนี่ย การ งานแสดงว่าถ้าเงินหายหลักเยอะๆอ่ะแบงค์แหละ
ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือข้อมูลมันเล็ดลอดไงแต่เขาก็ยืนยันว่าข้อมูลเนี่ยไม่มีการเล็ดลอดอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ทุกคนไม่ได้นิ่งนอนใจ
อ่าข้อมูลได้อืม ค่ะอือหือ ค่ะ
ทุกคนเนี่ยนะคุณผู้ชมใครอย่างที่เราบอกไว้เมื่อวานนี้ว่าใคร
อือหือ
ที่เงินออกนอกบัญชีแม้แต่บาทเดียวโดยที่เราไม่ได้ใช้จ่ายหรือว่าโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ
อือหือ ค่ะ
คุณไปแจ้งความไว้ก่อนเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดใดแห่งหนตำบลใดตำรวจรับแจ้งความคุณเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่แต่คุณมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานคร
อืม อือหือ ค่ะ
คุณแจ้งความที่กรุงเทพมหานครเลยไม่ต้องย้อนกลับไปแจ้งความที่เชียงใหม่
ได้นะ ค่ะได้นะทำได้
อยู่ตรงไหนแจ้งได้หมด
ค่ะอือหือ
นะหลังจากนั้นคุณผู้ชมทางธนาคารต้นสังกัดหรือทางธนาคารที่เราเป็นเจ้าของบัญชีเนี่ย
อือหือ ค่ะ
เราก็บอกเขาทำเรื่องยื่นกับเขาไปเรียบร้อย
อือหือ
ภายในเวลาทำการไม่เกินห้าวัน
อืม
เงินจะถูกโอนเข้ากลับคืนมาเหมือนเดิม
อ่าค่ะ
อ่าสำหรับคนที่เป็นบัตรเดบิตนะส่วนบัตรเครดิตเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ภายในเดือนหนึ่งเงินก็คือจะกลับมาในบัตรเหมือนเดิมโดยที่ไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม ค่ะ อืมอือหือ
และหลังจากนี้ต่อไปในส่วนของแบงก์ชาติหรือส่วนที่ธนาคารที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาต้องไปตามจับมิจฉาชีพเอง
ค่ะอืมถูกต้อง
ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องไปตามจับมิจฉาชีพแต่หน้าที่ของเราคืออะไรบ้างเลขหลังบัตรเครดิตเลขหลังบัตรเดบิตอย่าบอกให้ใครรู้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมอืมอันนี้สำคัญมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขหลังบัตรเครดิตนะเพราะเห็นเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบวิธีการอะไรนะวันนั้นที่ขูดเนาะแล้วคือให้ให้เราเนี่ยเก็บไอ้เลขสามสามตัวเนี้ยค่ะคือจะจำก็ได้จะเก็บไว้ในโน้ตหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ให้ขูดเอาเลขสามตัวหลังบัตรเนี่ยออกให้เรียบร้อยก่อนซึ่งจริงๆมันก็นะนิดกลัวกลัวลืมเองไงว่าไม่ที่ลืมเนี่ยคือลืมว่าฉันจดไว้ไหน <laughs> ก็อีกเนาะถูกไหม
จริง ค่ะ ขูดขูด จำ ใช่ อืม ใช่ อืม กลัวลืม ใช่ และอีกหนึ่งสิ่งคุณผู้ชมอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคือการที่เราจะไปลงทะเบียนในออนไลน์ต่างๆซื้อของออนไลน์ตามแอปพลิเคชันตามแอปพลิเคชันนี้ร้านนั้นร้านนี้คุณต้องไว้ใจและมั่นใจได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะไม่ใช่มิจฉาชีพ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่หลายๆคนก็บอกว่าก็ฉันไม่รู้นี่ว่ามันจะเป็นมิจฉาชีพหรือไม่เป็นมิจฉาชีพแต่จะทำอย่างไรซื้อของที่มีต้นสายปลายเหตุแล้วกันคุณผู้ชม
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยบรรดาร้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะเปิดขึ้นมาเยอะมากๆมันดูดเงินเราไปศูนย์นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ อ
แล้วจริงๆแล้วมีอีกหนึ่งวิธีอาจจะ
ค่ะ อืม
อาจจะสร้างความรำคาญใจให้เราหน่อยคือบางบางแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่องของขายของออนไลน์ค่ะเขาก็อำนวยความสะดวกให้เราแหละจริงๆแล้วนะคะสมมติว่าเราอยากจ่ายเงินเป็นบัตรเครดิตเราก็อ่ะพิมพ์หมายเลขบัตรเครดิตอะไรของเราไปเลยพอซื้อครั้งต่อไปแค่กดเนาะโอเคจ่ายจากบัตรเครดิตคือหลายๆคนเนี่ยยอมที่แบบว่าซื้อหนึ่งครั้งกรอกหนึ่งครั้ง
อืม ใช่ จริง
มันอาจจะดูแบบว่าเสียเวลาหน่อยแต่มันปลอดภัยแล้วก็คุ้มค่ากว่านะคะเพราะว่าถ้าเราโดนแบบดูดเงินไปอย่างนี้เนี่ยคือมันเสียเงินมากกว่าที่เราจะมาเสียเวลาเล็กๆน้อยๆแบบนี้อ่ะก็ลองดูแล้วกันเป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะในการซื้อของออนไลน์ให้รู้สึกว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นยอมกรอกไปเถอะค่ะนะคะทุกครั้งทุกครั้งดีกว่าที่แบบว่าทิ้งไว้แล้วบางทีเราไม่รู้ว่ามิจฉาชีพมันมิจฉาชีพอะเนาะเขามีวิธีการแบบอะไรก็แล้วแต่
อืม ใช่ จริง อืม ใช่ มันเก่งมันแยบยล
จริงค่ะนะอ่ะลองดูแล้วกันค่ะ
โอ้แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวอ่ะเป็นหมื่นคนเลยคุณผู้ชมถึงต้องบอกว่าระมัดระวังให้ดีเลยนะเอาบัญชีของเราเนี่ยผูกเป็น
อืม ค่ะ อืม
e-banking ก็ได้เวลาเงินเข้าเงินออกเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือเขาจะแจ้งมากับโทรศัพท์หรือผูกกับอีเมลก็ได้แจ้งมากับอีเมล
ค่ะ อืม มันก็เป็น real time เราจะได้เห็นเนาะว่าแบบยังไงนะคะ
อ่า real time หรือแจ้งที่อยู่ก็ได้เวลาเงินเข้าเงินออกส่งไปตามจดหมาย
ค่ะ <laughs> อาจ
ทันกันนะ
อันนี้อาจจะแบบช้าหน่อยแต่แต่มันก็ได้มันก็คือได้ได้ได้ผลเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ ผูกกับไลน์เออแอปพลิเคชันไลน์ง่ายๆเราก็เล่นอยู่แล้ว
เออผูกกับลาย มา บอก บอกบอกว่าผูกกับที่อยู่นี่รู้ไวเลยนะ
ที่อยู่ ที่อยู่ไม่เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่มันมี
ไม่แต่มันได้หมดแหละอะไรก็ได้นะเออได้หมดแหละ
ได้หมดคือหลังจากที่มันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นทำให้ทางธนาคารตื่นตัวมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชม
ค่ะ อือหือค่ะ
ทางธนาคารบอกว่าจะรัดกุมมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงทางธนาคารบอกว่าถ้ามันมีการเบิกเงินหรือการใช้จ่ายธนาคารจะต้องแจ้งกับทางเจ้าของบัญชีทุกบัญชี
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการผูกบัญชีไว้อีเมลที่อยู่ไลน์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะก็คือให้เขาแจ้งไปตามนั้นคุณผู้ชมอ่ะบอกแบบนี้เลยถ้าใครเงินออกไปเนี่ยก็ไปตามกลับคืนมาให้ได้นะเพราะเงินมันหายากมากๆเลยนะ
อือหือ อืม ยังยังจะที่อยู่นะ ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ ค่ะก็นะคะเป็นกำลังใจให้หลายๆท่านที่ตอนนี้อาจจะกำลังร้อนใจด้วยนะคะแล้วก็ลองดูนะคะครั้งต่อๆไปก็เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ติดต่อแบงก์กันมากขึ้นด้วยเนาะ
อืม ใช่ ค่ะ อ่ะ